ยินดีต้อนรับสู่อนาคตของรถซีดานสุดหรู 2025 Mercedes-Benz E-Class รถที่ผสานรวมความล้ำสมัยความหรูหราและสมรรถนะเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว วันนี้เราจะพาคุณไปชมรายละเอียดทั้งภายนอก ภายในและขุมพลังของรถคันนี้ที่ทำให้มันโดดเด่นเหนือใคร ตั้งแต่แรกเห็น 2025 E-Class ก็สะกดทุกสายตากระจังหน้าดีไซน์ใหม่ให้ลุคที่ทันสมัยและโดดเด่น พร้อมโลโก้ดาว 3 แฉกอันเป็นเอกลักษณ์ของ Mercedes-Benz ไฟหน้าเลดอัจฉริยะไม่เพียงช่วยเพิ่มทัศนวิสัย แต่ยังเสริมความโฉบเฉี่ยวให้กับรถอีกด้วย เส้นสายตัวถังที่เฉียบคมช่วยให้ดีไซน์ดูสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกัน ด้านข้างของรถถูกออกแบบมาให้ดูเพรียวลม มือจับประตูแบบฟลัตทำให้ดีไซน์ดูสะอาดตาและช่วยเพิ่มหลักอากาศพลศาสตร์ล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเสริมความสง่างาม ส่วนด้านหลังของรถไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่เชื่อมต่อไปกับเส้นสายของตัวรถอย่างลงตัว และท่อไอเสียคู่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับดีไซน์โดยรวม เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะพบกับความหรูหราที่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน วัสดุพรีเมียมถูกใช้ทั่วทั้งห้องโดยสาร ตั้งแต่เบาะหนังแท้ไปจนถึงลายไม้และอลูมิเนียมที่ให้สัมผัสระดับ high-end ระบบไฟ ambient light ที่สามารถปรับได้ถึง 64 สีช่วยสร้างบรรยากาศภายในให้สวยงามตามต้องการ จุดเด่นของภายในคือระบบ MBUX รุ่นใหม่ที่มาพร้อมหน้าจอโค้งขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อระหว่างมาตรวัดดิจิทัลและระบบ Infotainment Interface ลื่นไหลใช้งานง่าย และอัดแน่นด้วยฟีเจอร์ทันสมัยเช่นระบบสั่งงานด้วยเสียงอัจฉริยะ Wireless Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบนำทางเสมือนจริงพวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์ใหม่พร้อมปุ่มควบคุมแบบสัมผัส ให้คุณควบคุมทุกอย่างได้อย่างสะดวกสบาย คอนโซลกลางได้รับการออกแบบให้เรียบง่ายแต่หรูหรา พร้อมคันเกียร์ดีไซน์ใหม่และที่เก็บของซ่อนอยู่ เบาะนั่งไม่เพียงแต่หรูหราแต่ยังถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้อย่างสมบูรณ์แบบ พร้อมฟังก์ชันปรับอุณหภูมิอุ่นเย็นและระบบนวดสำหรับผู้โดยสารด้านหลังมีพื้นที่กว้างขวางพร้อมระบบปรับอากาศแยกส่วนและจอความบันเทิงเสริมที่ให้ความสะดวกสบายระดับ First Class ใต้ฝากระโปรงหน้า 2025 E-Class มีตัวเลือกเครื่องยนต์หลากหลาย ตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบและ 6 สูบเทอร์โบ ไปจนถึงรุ่น Plug-in Hybrid ที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัด ระบบเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล ขณะที่ระบบขับเคลื่อน 4MATIC ช่วยให้ขับขี่ได้มั่นใจในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือโค้งระบบช่วงล่าง Adaptive Suspension ก็พร้อมปรับให้เหมาะสมเพื่อความสบายและความสปอร์ตที่ลงตัว Mercedes-Benz ไม่เคยละเลยเรื่องความปลอดภัยและ E-Class ใหม่ก็อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีช่วยขับขี่ล้ำสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ที่ช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Lane Keeping Assist ที่ช่วยให้รถอยู่ในเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และกล้อง 360 องศาเพื่อช่วยให้การจอดรถง่ายขึ้น รถคันนี้ถูกออกแบบมาให้คาดการณ์และตอบสนองต่ออันตรายล่วงหน้า ทำให้ทุกการเดินทางปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้น ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม 2025 Mercedes-Benz E-Class ยังคงสานต่อความเป็นซีดานสุดหรูที่ไม่มีใครเทียบได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ขับขี่หรือผู้โดยสาร รถคันนี้ก็พร้อมมอบประสบการณ์ที่เหนือระดับให้กับคุณ และนี่คือการรีวิว 2025 Mercedes-Benz E-Class ของเราคุณคิดยังไงกับรถสุดหรูคันนี้ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างเลย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากเราขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า